ทักทาย เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ ชาวลัคนาราศีมิถุน กับชะตาชีวิตในเดือนกรกฎาคม นะครับ เดือนที่ดาวศุกร์กับดาวอังคารย้ายไปโยกหน้าลัคนาราศีของท่าน แล้วก็ตามมาด้วยดาวพุธ นะครับ ส่วนดาวเกตและดาวอาทิตย์ก็สลับไปอยู่ในเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีมิถุน วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้านะครับ กรกฎาคม ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนอาจจะต้องเดินทางไปไหนสักที่หนึ่ง นะครับ หรือหรือมีข่าวการติดต่ออะไรบางอย่างธุระป่าปังจากต่างประเทศหรือทางไกล วันที่หกถึงวันที่สิบนะครับ ช่วงนั้นมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจหลายหลายเรื่อง นะครับ มีเรื่องที่ต้องตัดสินใจหลายหลายเรื่อง สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า นะครับ ช่วงนี้ระวังปัญหากับ คนรักคู่ครองสักนิดหนึ่ง นะครับ ระวังปัญหากับคนรักคู่ครองสักนิดหนึ่ง อาจจะมีเรื่องแนวความคิดต่างๆไม่ตรงกัน อาจจะมีปัญหาขัดแย้งจุกจิกกันบ้าง นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันมากมายหรอกครับ เพียงแต่อาจจะ เอ่อคิดกันไปคนละด้านมองคนละมุมเท่านั้นเองนะครับ สิบหก จนถึง ยี่สิบ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ดีมากในเรื่องของงาน นะ เป็นช่วงโอกาสดีโอกาสทองเลย งานจะมีความสำเร็จ ติดต่อธุระป่าปังอะไรในเรื่องของงานได้ผลดี มีความสำเร็จมีความโชคดี นะครับ ใครที่รอข่าวดีในเรื่องของการงานอยู่ คุณน่าจะได้ข่าวดีในช่วงประมาณวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ กรกฎาคม ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบห้า นะครับ ช่วงนั้น เหนื่อยหน่อย ภาระหน้าที่หรือว่าสิ่งที่ต้องตัดสินใจมีหลายอย่าง มีการแข่งขันในเรื่องของงาน มีศัตรูลับๆนะครับ เป็นช่วงที่คุณต้องมีการแข่งขัน พูดง่ายๆคือ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า อยากจะได้อะไรทำอะไรต้องขวนขวายต้องลุยนะครับ แล้วก็ ยี่สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด ช่วงนั้นก็รายจ่ายจุกจิกเยอะนิดหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรนะนะครับ มันก็เป็นรายจ่ายจุกจิก ธรรมดาผมแค่ให้คุณระวังนะครับอย่าไปตกลงอะไรที่เป็นเรื่องสำคัญ ในช่วง ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ในเรื่องการเงินก็แล้วกัน จะตกลงโปรเจกต์ ธุระปะปังอะไรในเรื่องเงินให้เลี่ยง ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด นะครับนะครับ ดาวศุกร์ไปโยกหน้าลัคนาราศีมิถุนอยู่กับดาวพุธเจ้าเรือนลัคนาราศีมิถุน ศุกร์อยู่ในภพที่สามได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์ จะว่าไปเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่คุณมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามอย่างมาก แล้วก็เป็นเดือนที่คุณมีความปรารถนาทางเพศอย่างมาก เป็นเดือนที่คุณมีความรู้สึกต้องการการเข้าอกเข้าใจอย่างมาก นะครับนี่แหละนี่แหละคือชาวลัคนาราศีมิถุนอ้าวไหนๆพูดแล้วก็มาเรื่องความรักเลยก็แล้วกัน นะผมบอกไปแล้วว่าเป็นเดือนที่มีเสน่ห์นะครับช่วงนี้คนที่เป็นชาวลัคนาราศีมิถุนถ้าคุณมีแฟนหรือมีคนรักอยู่แล้วอย่าไป บริหารเสน่ห์มากเกินไปนะเดี๋ยวจะมีเรื่องทะเลาะเรื่องหึงหวงกันซะเปล่าๆนะครับ ส่วนคนที่ยังโสดอยู่นะครับในช่วงจังหวะตรงนี้คุณและคู่นะครับควรจะเอาใจใส่กันให้มากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องการอยู่กินหลับนอนเรื่องบนเตียงนะอธิบายกันให้ฟังชัดๆแบบนี้แหละชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ อย่างไรก็ดีชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับดาวพฤหัสยังคงโยกหลังลัคนาได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะผมว่าดวงการงานคุณยังเด่นอยู่มากอ่ะคุณไม่ต้องห่วงหรอก นะครับใครที่ติดต่องานคุยงานค้างค้างคาคาเอาไว้ รอการติดต่อกลับนะครับก็ดูแลน่าจะมีข่าวดีแหละนะ นะครับดูแลน่าจะมีข่าวดี สิ่งที่ต้องให้ความสำคัญมากๆในช่วงเดือนเอ่อกรกฎาคมนะครับก็คือเรื่องของงานนะครับเผลอๆคุณอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆด้วยซ้ำไปขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ สำนักมังกรทองซินแสหมิง ให้คำปรึกษาฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคารคอนโด ศาสตร์แห่งโหงวเฮ้งและสิบสองลัคนาราศี ทางสำนักมังกรทองซินแสหมิงยังมีเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้จำหน่ายให้กับท่านที่สนใจจำนวนมาก ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE Official ไอ ดี at master ming หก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  ขอให้ทุกท่านสุขเฮงรวยคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสำเร็จดังใจทุกประการขอบคุณครับ